และนับแต่เพิ่นนั่นนามาเกี่ยวกายหมอกผมจะขึ้นสูงลงต่ำนับแต่เพิ่นนั่นนามาเกี่ยวกายอยู่ในสวน
จะขึ้นจะขึ้นไปเรื่อย
เรื่องบ่ดีบ่บังควร
ไอ้
ไอ้คำไอ้คำทำลงได้เรื่องบ่ดีเรื่องบ่ดีบ่บังควรไอ้คำไอ้คำทำลงได้
ไอ้
ไอ้คำทำลงได้
แต่น้องซอฟต์พาวเวอร์ไงลูก
เลยเลยเก็บปกปิดไว้
ลำเพลินซอฟต์
ในใจ เลยเก็บปกปิดไว้ในใจ
ได้กลับโลสู่บ้าน
ถ้าเพิ่นได้กลับนอสู่บ้านพาพงแล้ว
ต้องแต่จ๋าร้องเพลงเชฟรัก
บ่เต้ามา
อ่า
นาคนละฟังโอ้
โอ้เมียมากเหมือนเพื่อนนาเป็นบอกว่า
ยลันนา เสด็จพ่อเสด็จแม่ไอ้ความ
ไอหลีแม่ไอหลี
สารภาพนะคะ
เป็น
คือลูกเออ
คือลูกและชีเรียก
กำลังสิบอก
อย่างที่
หยุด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 อย่าเว้าอย่าเว้า
กายร้องเพลงนี้เถอะของแท้แต่ว่า
คำนางฟังบิดาฟังบิดามารดาเว้ามาเอาเอาในดวงจิตย้อนมีแนวปกปิดสิ่งบ่ดีเอาไว้ นับแต่ลอยเอาได้ที่พาแดนเขานอนห่วมบ่มีผู้ใดบ่มีไผใด
นับแต่เพิ่นนั่นนามาเกี่ยวกายอยู่ในสวน เรื่องบ่ดีบ่บังควรไอ้คำทำลงใดนี่มันจะพอต้องบอกไอ้คำทำลงใดเลยเก็บปกปิดไว้ในใจหลายเดือนผ่าน แล้วเพิ่นได้กลับนอสู่บ้าน พาพงแล้ว บ่เต้ามา นาคนละฟังโอ้ยโอ้ยนาโอ้ยน้อยลันนา
นั่นเหลว นั่นแนว
ละไอคำนางฟังบิดามันดาเบ้า
ไอ้คำนางฟังบิดามารดาเว้า
ละไอคำนางฟังบิดามันดาเบ้ามาเอาอังในดวงจิต ย้อนมีแนวปกปิดสิ่งบ่ดีโนเอาไว้ นับแต่ลอยเอาได้พี่ผาแดงเขานอนห่วง บ่มีไผได้หูโดนแล้วก็ผ่านมา
โดนแล้วดอกผ่านมา
นับแต่เพิ่นนั่นหน้ามาเกี่ยวกายอยู่ในสวน เรื่องบ่ดีบ่บังควรไอ้คำทำลงใด เลยเก็บปกปิดไว้ในใจหลายเดือนละผ่าน ละเพิ่นได้กลับนัวสู่บ้าน พาพงแล้ว บ่เต้ามานาคนฟังโอ้ ยโอ้ยนาโอ้ยน้อยลันนา
โอ้ยนาโอ้ยนอ
ได้อยู่
ได้อยู่
ง่ายวะง่ายวะ
แต่ว่า มันก็ยาก ง่ายสำหรับพ่ออยู่แต่ยากสำหรับหลาน
เอา
น้องแก้ม
ตายตาย
น้องกับน้องแก้ม
ไอ้คำนางฟังบิดามารดาเว้า
ละไอคำนางฟังบิดามารดาเว้ามาเอาอังในดวงจิต
ย้อนมีแน่
ละไอคำนางฟังบิดามารดาเว้ามาเอาอังในดวงจิต ย้อนมีแนวปกปิดสิ่งบ่ดี
จะส่งทีเดียวนะคะแป๊บนึงกำลังรวมเพลงเนาะ
เนาะเอาไว้
อ่ะ โอเค
นับ
ศิลปินเก่าใครยังไม่มีเพลงร้อง
แต่ลอยเอาได้พี่ผาแดง
มองนี้ มองนี้เติมคำว่านอใส่มันจะ
เขานอน
วงสองวงสองมาหมดแล้วใช่ไหม
ทำไง ย้อนมีแนวปกปิดสิ่งบ่ดี
แก้ม ลำเพลินซอฟต์พาวเวอร์
บ่ดีเนาะเอาไว้
นอเอาไว้
เอาลำซอฟต์พาวเวอร์ได้ไหม
นับแต่ลอยเอาได้
ไม่เราเราต้องแซงคนแบงค์ร้อยเนี่ย
ที่ผาแดงเขานอน
นับแต่ลอยเอาได้พี่ผาแดงเขานอน
แบงค์ร้อยร้องเพลงอะไร
ห่
แบงค์
วม
นับแต่ลอยเอาได้
แบงค์
พี่ผาแดงเขานอน
ได้เพลงยัง
ห่วม บ่มีไผ
ได้
ได้หูแต่โดนแล้วดอกผ่านมา
แต่โดน
นับแต่เพิ่นนั่นนามาเกี่ยว
แบงค์ของแท้ไหมล่ะโชค
บ่นับแต่เพิ่นนั่นนามาเกี่ยวกายอยู่ใน
มาเกี่ยวกายอยู่ใน
ไม่มีเพลงร้องเลย
สวน
แต่เพิ่นนั่นน่ะมาเกี่ยวกาย
มาเกี่ยวกายอยู่ใน
เกี่ยวกาย
มาเกี่ยวกายอยู่ใน
สวน
มาเกี่ยวกาย
สวน
เกี่ยวกายอยู่ในสวน
มาเกี่ยวกายอยู่ในสวน
กายแมน
รวม
เรื่องบ่ดีบ่บังควรไอ้คำทำลงได้ เลยเก็บปกปิดไว้ในใจ หลายเดือนผ่าน แล้วเพิ่นได้กลับนอสู่บ้าน
แล้วเพิ่นได้กลับง้อสู่บ้าน
เออกาพงแล้ว บ่เต้ามานาคนฟังโอ้ยโอ้ยนาโอ้ยน้อยลันนา
โอ้ยนาโอ้ยนอ อยู่ที่ว่าเขาเขาเขาเล่นเขาเล่นไปมันถึง
อ่ะ เดี๋ยวนะฮะ
ไอ้คำนางฟัง
แล้วก็มันมัน
สปี
บิดา
แล้วก็
ดนะ
มารดา
ขึ้นอยู่กับ
อ่ะ
เว้า
อารมณ์นะ
ทุกคนฟัง
มา
ไอันนี้คือคือถาม
นิดนึงค่ะ วันที่สิบแปดนะคะเราจะมีการไลฟ์สดกลุ่มปิดนะคะเพราะฉะนั้นเราจะต้องเตรียมชุดนักร้องหนึ่งเพลง
ไอ้คำนาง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 ฟังบิดามารดาเว้ามาเอาอ่างในดวงจิต
นะคะศิลปินเก่านะคะเตรียมชุดนักร้องหนึ่งเพลงนะคะแล้วก็เตรียมชุดเพลงมาหนึ่งเพลงสำหรับเต้ยลานะจ๊ะ
ละไอ้คำนางเอาลูกเอาละใส่มันสิว่าง่ายขึ้นทันทีเลย
และไอ้คำนาง
ละไอ้คำนางฟังบิดามารดาเว้ามาเอาอังในดวงจิต
ทีนี้นะคะ เอ่อเราจะส่งเพลงให้
มีแนว
ตอนนี้เลยนะคะ
ย้อนมีแนวปกปิดสิ่ง
เอา มาปลุก สิ่งบ่
บอก
บ่ดี
ดีนอ
ประกอบ
เนาะเอาไว้
เอานอเอาไว้
รายการเลย
สิ่งบ่ดีนอเอาไว้ นับแต่ไรนับแต่ลอยเอาได้พี่ผาแดงเขานอนห่วม กินคำมองนี่เด้อ นับแต่ลอยเอาได้ที่ผาแดงเขานอน ความความมองนี่ บ่มีผู้ใดแต่โดนแล้วดอกผ่านมา นับแต่เพิ่นนั้นหน้ามาเกี่ยวกายอยู่ในสวน เรื่องบ่ดีบ่บังควรไอ้คำทำลงใด เลยเก็บปกปิดไว้ในใจ หลายเดือนผ่าน เพิ่นได้กลับนอสู่บ้าน ขาพงแล บ่ตาวมานาคนฟัง แม่นขึ้นสูงสูงงอง
โอ้ยโอ้ย
แม่นโอ้ดีละนะ เสด็จพ่อเพคะไอ้คำมีความจริง
เสด็จพ่อเพคะ
ไอ้คำมีความจริงใจว่าสิสารภาพเพคะ
เสด็จพ่อเสด็จแม่เพคะ ไอ้คำมีความจริงใจที่สารภาพ
ไอ้คำมีความจริงในใจสิสารภาพเพคะคือว่าเออ
ไอ้คำ ไอ้คำมีความจริงใจ
พี่เลี้ยงก็สิควัก
แม่นพี่
ที่
ไว้
เลี้ยงก็สิ
สารภาพเพคะ คือว่า
พี่เลี้ยงสิบ่ให้เว้า
พระธิดาหยุด พระธิดา
แม่นพระธิดา
พูดได้เร็วแล้วก็มาหยุดมามามาหยุดมองเออทีเดียวกันเลยว่าเสด็จพ่อเพคะ
มันต้องสับๆมันเป็นเป็นมันต้องเป็นคำบ่ค่ะหรือจั่งใด
เป็นคำเสด็จพ่อเพคะเสด็จพ่อเสด็จแม่เพคะไอ้คำมีความจริงในใจสิสารภาพเพคะคือว่าลูกเออ
เสด็จพ่อเพคะ
กล้าบอก หยุดคนคนสอนก็ต้องทันเข้าใจบ่
คนสอนก็ต้องไวเด้นี่ค่ะเออแล้วพี่เลี้ยงก็ต้องควักเลย
พระธิดาหยุดอย่าเว้าแท้ๆนะ แต่ถ้าถ้าคนนี้เบรกไม่ทันก็ หลุดปาก
อ่าโอเค
ลำเพลินมันมันง่ายตรงที่มันบ่ต้องเล่นเงียงหลาย แต่เสน่ห์ของมันก็ตรงที่ว่าเขามาวางคำอย่างเดียว
คือความหมายหนูวางคำบ่เป็น
ไอ้คำนางนี่ ฟังบิดามันดาเว้ามาเอาอังในดวงจิตให้มันเป็นคำออกมา
ดามาดามาเว้า
ฟังบิดา
ละไอ้คำนางฟังบิดามันดาเว้ามาเอาอังในดวงจิต
ต
มาเอาอังในดวงจิตสิลงไหม
ดวงจิต
ย้อนมีแนว
ย้อนมีแนวปกปิดสิ่งบ่ดี
ปกปิด
สิ่งบ่ดี
น้อเอาไว้
นอเอานอเด้บ่แม่นนอเด้นอ
เอาไว้
ย้อนมีแนวปกปิดสิ่งบ่ดี
น้อ
เอาไว้
นับแต่
แต่ลอยเอาได้
ผาแดงเขานอน
มันอาศัยเสียงที่แข็งแรง
ต้อง
บ่มีไผ
แต่โดน
แล้วดอกผ่านมา นับแต่เพิ่นนั้นหน้ามาเกี่ยวกายอยู่ในสวน
เรื่องบ่ดีบ่บัง
บังควร
ไอ้คำทำลงใจ
กับเครียดเลย
เลยเก็บปกปิดไว้ในใจ หลายเดือนผ่าน
ในใจหลายเดือน
ละเพื่อนได้กลับ
เพิ่น
แล้วเพิ่นได้กลับมาสู่บ้าน
บ้าน
มันจะไปไหมลูก
เพิ่นได้กลับมาสู่บ้าน
แล้วเพิ่นได้กลับมาสู่บ้าน
เราบ่
อาโม ว บ่เต้ามานะคนฟัง
มันเล่นอยู่หม้องนี้ได้ลูกมันอยู่หม้องนี้ปกปิดเอาไว้ในใจไหลเลื่อนผ่านเพิ่นได้กลับโนสู่บ้าน อืมหม้องนี้เล่นได้ ไหล พาพงแล
มันสิมามวนอยู่หม้องนี้แหละสองอันนี่นี่นะลง
สองอันนี้เด้
ค่อยหัดค่อยซ้อมเอามันก็ได้ดอก
เพิ่นได้กลับโนสู่บ้าน
แม่น อยู่กับพ่อครูแม่ครูบ่ต้องย้าน
มองเล่นลูกมองเล่นเล่น
แม่น
ได้แน่นอน
ได้แน่นอน
เออ
แม่ปีเปิดดูก่อน
เพราะว่าลำนี่มันต่างกับจากร้องเพลง
เพิ่นได้กลับมา
แม
หลายอยู่
สู่บ้าน
่น
ต้องใช้ความ
เลยเก็บปกปิดไว้ในใจ
สามารถพอสมควร
หลายเดือนผ่าน
อืม
แล้วเพิ่นได้กลับนอสู่บ้า
เสียงอุ๋งอิ๋งได้อยู่ดอก
นี่ละมองเรียน
นอาพงแล้ว
น่าเครียดเลยที่หลายน่าเครียดเลย
บ่เต้ามา
เอามองเดียว
นะ คนฟัง
มองเดียว